OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ เรียกได้ว่าถึงเวลาที่เรารอคอยกันสักทีนะครับ กับการประกาศอัปเดต patch ของ Genshin Impact ใน patch 3.5 ซึ่งใน patch ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในไม่ช้าเนี่ยครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างตัวละครเดยานะครับที่จะเป็นตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาให้ผู้เล่นอย่างเราได้เล่น ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เดยาเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่แกะกล่องอย่างมิกะที่เคยปรากฏตัวในอีเวนต์ของมอนสตัดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เข้าตู้มาให้เราเนี่ยไปกดกาชามาเล่นได้เหมือนกันครับซึ่งทั้ง2ตัวละครนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเดยาและก็มิกะเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเป็นของตัวเองไม่น้อยครับโดยเฉพาะตัวของมิกะที่เคยเดินทางร่วมกันกับหัวหน้ากองอัศวินฟาวนิอัสอย่างวาก้าเนี่ยก็น่าจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับซึ่งเราเนี่ยครับอาจจะได้รู้ข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวของวอก้าจากตัวมิกะก็เป็นไปได้นะในส่วนเรื่องของรายละเอียด patch ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถไปตามดูได้ในคลิปของ Official ได้นะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างซึ่งคร่าวๆเนี่ยครับธีมของ patch นี้ก็จะเป็นธีมของอีเวนต์กิจกรรม Windblume นะทั้งนี้ทั้งนั้นครับรายละเอียดกิจกรรมต่างๆแบบเจาะลึกเนี่ยเพื่อนๆสามารถตามไปดูได้ในคลิปของ Official นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับเผื่อบางคนเนี่ยไม่รู้เนาะแต่เรื่องราวที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดใน patch 3.5 เนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องราวของอีเวนต์แต่อย่างใดครับเรื่องราวที่น่าสนใจนั้นก็คือเนื้อเรื่องครับเป็นเรื่องราวของการเดินเรื่องต่อของ Archon Quest ในส่วนของเนื้อเรื่อง Traveler หรือนักเดินทางโดยเนื้อหาที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมานั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากทีเดียวครับ
Oh, dear creature, why do you bow down? For fear of the unknown? Or for a power that you covet?
I've never seen anything like this in all my life. What in the world does this place conceal?
You have a troubled look on your face. What happened?
I can't take it.
I think that he might have seen you.
Fate has not granted you the right to enter this place.
จากคลิปวิดีโอ trailer เนี่ยภายใน patch 3.5 เพื่อนๆจะได้พบกับการปรากฏตัวของเดนสเลฟและฮิริชูที่เมืองซูเมรุรวมไปจนถึงเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะคล้ายๆกับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเอนกาโนมิยะนะครับซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นเมืองโบราณนะไม่น่าจะพ้นเรื่องราวประมาณนี้โดย detail ในแต่ละส่วนที่เพื่อนๆได้เห็นไปในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเจาะลึกเบาะแสแต่ละส่วนให้ละกันนะครับว่าเราน่าจะเจอกับอะไรบ้าง เบาะแสแรกครับจะเป็นคำพูดของตัวละครปริศนาในตอนต้นคลิปที่กล่าวออกมาว่าชีวิตเอ๋ยเหตุใดจึงต้องคุกเข่ากราบไหว้ด้วยคุกเข่าเพราะความหวาดกลัวหรือว่าคุกเข่าเพราะความละโมบในพลังกันแน่ซึ่งตลอดคำพูดของตัวละครตัวนี้ครับเราก็จะได้เห็นฉากที่เหล่าฮิริชูกำลังก้มกราบบูชาบางสิ่งบางอย่างอยู่ซึ่งตรงจุดนี้ครับตัวละครปริศนาที่พูดอยู่นั้นเนี่ยน่าจะตั้งคำถามกับเหล่าฮิริชูนะครับว่าทำไมพวกฮิริชูเนี่ยถึงต้องก้มกราบบางสิ่งบางอย่างนั้นด้วยดังนั้นครับเราจึงอาจตีความได้ครับว่าเจ้าของเสียงนั้นน่าจะหนีไม่พ้นเหล่าอบิสอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเบาะแสที่2นะครับผมคิดว่ามันก็ต่อเนื่องจากเบาะแสแรกนั่นเองนะซึ่งนั่นก็คือภาพของชายหนุ่มปริศนาที่ดูเหมือนว่าเขากำลังนั่งคุกเข่าให้กับคริสตัลบางอย่างอยู่โดยชุดที่ชายหนุ่มปริศนาคนนั้นใส่อยู่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดของชาวแคนเรียครับซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงอย่างมากทีเดียวเลยครับว่าตัวของชายหนุ่มปริศนาที่เราเห็นนั้นน่าจะเป็น Abyss Herald ธาตุน้ำแข็งที่อยู่ใน trailer ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็จะไปเหมือนกับตัวเอนโจที่เราเจอในเอนกาโนมิยะครับเอนโจเนี่ยก็เป็น Abyss Herald ที่เป็น Abyss ธาตุไฟนั่นเองครับเบาะแสต่อมาครับเบาะแสที่ 3 นั้นจะเป็นคำถามที่ว่าสถานที่ที่เราเจอใน trailer นั้นเนี่ยมันคือโบราณสถานที่ไหนกันแน่โดยหากเราดูใน trailer นั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นลวดลายต่างๆในโบราณสถานนะครับว่ามันมีลวดลายที่คล้ายกับอารยธรรมของเองกาโนมิยะอย่างมากแต่หากเราลองสังเกตดูใน trailer ดีๆนะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน patch นี้เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นที่ประเทศซูเมรุครับไม่ว่าจะเป็นฉากที่เดนสเลฟปรากฏตัวขึ้นฉากที่ตัวของนักเดินทางหยิบกระจกแตกขึ้นมาดูหรือจะเป็นฉากที่เราเห็นฮิริชูปริศนาเนี่ยฉากต่างๆเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในซูเมรุทั้งนั้นดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ครับว่าโบราณสถานที่เราพบเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นโบราณสถานที่อยู่ในซูเมรุอีกทั้งภายใน trailer ครับก็ยังมีฉากที่ตัวของนักเดินทางนั้นได้เปิดใช้งานกลไกบางอย่างซึ่งมันก็ส่งผลให้มีการเปิดประตูที่ใช้ลงไปใต้ดินขึ้นมาครับดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงอย่างมากครับที่โบราณสถานที่เราพบเจอใน trailer จะเป็นสถานที่แห่งใหม่ในซูเมรุซึ่งไอสถานที่แห่งใหม่ที่ว่านั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับ Ruin of Dari และ Valley of Dari ที่อยู่ในซูเมรุครับโดยอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าไอ้เจ้าดาริเนี่ยมันเป็นชื่อของเผ่าพันธุ์แคนเรียที่เหล่านักวิชาการชาวซูเมรุเนี่ยใช้เรียกกันนั่นเองซึ่งทางตัวเกมก็ยังได้มีการเปรยออกมาอีกนะครับว่าภายใน patch นี้นั้นเราจะได้รู้เรื่องราวของต้นกำเนิดของเหล่า Abyss Order เบาะแสต่อมาครับจะเป็นเรื่องราวของความลับที่ซ่อนอยู่ในโบราณสถานภายใน trailer นั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่ดูเตะตาอย่างมากอยู่หนึ่งอย่างครับโดยสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับเป็นคริสตัลขนาดยักษ์ที่ถูกโซ่พันธนาการเอาไว้ซึ่งสีของคริสตัลนั้นก็มีสีออกสีม่วงๆนะซึ่งมันก็เป็นสีโทนเดียวกับเหล่า Abyss เลยดังนั้นผมจึงคิดว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างมากครับที่ Abyss เนี่ยจะไปมีความเกี่ยวข้องกับไอ้เจ้าคริสตัลปริศนาอันนั้นโดยไอ้เจ้าคริสตัลปริศนานั้นเนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญบางอย่างกับเรื่องราวอยู่ไม่น้อยครับเนื่องจากภายในเกมเนี่ยก็ได้มีสคริปต์บทพูดของใครบางคนที่บอกออกมานะครับว่าตัวของเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนโบราณสถานแห่งนี้นั้นมันซ่อนอะไรเอาไว้กันแน่ เบาะแสต่อมาครับจะเป็นความลับของเหล่าฮิริชู เรื่องราวตรงนี้เนี่ยเราจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเผ่าพันธุ์ฮิริชูเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่อยากจะมองเห็นหน้าของตัวเอง ซึ่งในตอนนี้เราก็ค่อนข้างเชื่อไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าฮิริชูนั้นครั้งหนึ่งพวกเขาน่าจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างจึงทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยถูกสาปนะครับซึ่งก็มีข้อสังเกตอยู่นะครับว่าบางทีพวกเขาอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์โบราณ ซึ่งเป็นมนุษย์ยุคก่อนที่เสาเนี่ยจะลงมาทำลายล้างอารยธรรมมนุษย์นั่นเองครับโดยเผ่าพันธุ์ของพวกเขาก็มีสติปัญญาตกต่ำลงมาเพราะคำสาปนั่นเอง โดยภายใน trailer นั้นเราจะได้เห็นฮิริชูปริศนาตัวหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะถอดหน้ากากของตนเองออกมา ซึ่งผมเนี่ยเชื่อว่าฮิริชูตัวนั้นเนี่ยครับน่าจะมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับกระจกที่แตกใน trailer ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นทฤษฎีของผมนะครับเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นทาง Official เนี่ยยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเลย ผมมีความคิดว่าอาจมีความเป็นไปได้ครับที่ฮิริชูตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครบางตัวในซูเมรุที่เป็นโรคเอลิซาซึ่งไอ้เจ้าโรคเอลิซานั้นเนี่ยตามคำอธิบายภายในตัวเกมจะบอกกับเราอย่างชัดเจนนะครับว่ามันเป็นโรคที่ส่งผลต่อผิวหนัง ซึ่งคนที่เป็นโรคนี้จะมีอาการเกิดที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งมันจะส่งผลให้ผิวหนังเนี่ยเป็นเกล็ดขึ้นมาครับแต่เอาจริงๆแล้วทางตัวเกมก็ยังได้มีการอธิบายอีกนะครับว่ามันมีอาการลักษณะเดียวกันครับซึ่งไอ้เจ้าเบาะแสอาการที่ว่านั้นเนี่ยเราจะพบเจอในบันทึกที่ถูกทิ้งเอาไว้บนแขนของรูนโกเลมที่ทะเลทรายบริเวณ Valley of Dari ครับโดยอาการที่ว่านั้นเนี่ยจะมีอาการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเหมือนกับอาการของเอลิซาเลย แต่ที่ดูแปลกไปกว่านั้นก็คือผู้คนที่มีอาการนี้ครับจะมีขนขึ้นตามตัวอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการแปลงสภาพกลายเป็นอะไรบางอย่างนะครับซึ่งถึงแม้ว่าทางตัวเกมมันจะมีการอธิบายออกมาแล้วนะครับว่าโรคเอลิซานั้นเนี่ยได้หายไปแล้ว แต่ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้ครับที่โรคเอลิซานี้จะไม่ได้หายขาดไปซะทีเดียว ดังนั้นครับถ้าหากข้อสันนิษฐานที่ว่าคนที่เป็นโรคเอลิซานั้นมีโอกาสกลายเป็นฮิริชูเนี่ยเป็นจริง มันก็มีความเป็นไปได้ครับที่เมื่อผู้ป่วยกลายเป็นฮิริชูแล้วมามองหน้าของตัวเองที่กระจกแล้วตัวของเขาเนี่ยจะเกิดอาการคลั่งขึ้นมา จนทำให้กระจกแตกทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าฮิริชูปริศนาตัวนี้ที่ดูเหมือนกับจะมีพลังบางอย่างในตัวมันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเบาะแสต่อมาครับจะเป็นการปรากฏตัวขึ้นของเคยะภายใน quest เนื้อเรื่อง Archon Quest 3.5 ภายใน quest Archon 3.5 นี้นะครับทาง Official ได้มีการบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเคยะจะเดินทางมายังซูเมรุ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้สำเร็จราชการของราชวงศ์แบล็กซันอย่างเคยะนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกับเดนสเลฟผู้เป็นผู้ร่วมชาติกันหรือเปล่า และตัวของเคยะครับมีเหตุผลอะไรถึงได้เดินทางมายังซูเมรุ หรือว่าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่าง กับกองกำลังปริศนาของพ่อเคยะหรือเปล่า เพราะว่าในตอนนี้ครับทางตัวเกมก็ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงผู้รอดชีวิตชาวแคนเรียที่ไม่โดนคำสาปอย่างกลุ่มของพ่อเคยะเลยนะครับตั้งแต่ที่ตัวของพ่อเคยะเนี่ยทิ้งลูกของตัวเองเอาไว้ที่เมืองมอนสเตดทางตัวเกมก็แทบจะไม่ได้กล่าวถึงพ่อของเขาอีกเลย ดังนั้นครับการที่ตัวเคยะเดินทางมายังซูเมรุในครั้งนี้ ผมจึงค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าเขาไม่ได้เดินทางมาเที่ยวเล่นเฉ ยๆอย่างแน่นอน เบาะแสสุดท้ายครับเรื่องราวการตามหาโชคชะตาที่โบราณสถาน ต้องบอกเลยนะครับว่าพักหลังๆมานี้เนี่ยเนื้อเรื่องของ Genshin Impact นั้นจะมีการพูดถึงโชคชะตาบ่อยอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนาที่เราได้ยินในท้าย quest ของ Archon Quest บทสลับฉากฉากที่ 3 ที่บอกกับเราประมาณว่าโชคชะตานั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หรือจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่ตัวของ Goddess of Flower หรือราชินีแห่งมวลบุปผาเนี่ยได้พูดคุยกับตัวของ Scarlet King นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมันก็น่าจะสื่อถึงโชคชะตาได้เหมือนกันครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับเรื่องราวของโชคชะตาผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแกนหลักของเกมเลยอะนะซึ่งภายใน trailer ก็มีตัวละครตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวละครปริศนาผมเดาว่านั่นจะเป็นพี่อ้วนจ้ำบะของเรานี่แหละนะซึ่งเขาก็น่าจะเป็นศัตรูในฝั่งของ Abyss ตัวใหม่นะครับโดยเสียงนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับเรานะครับว่าเราเนี่ยไม่มีทางมาตามหาชะตาในที่แห่งนี้ได้ ซึ่งไอ้ที่แห่งนี้ที่ว่าก็คือโบราณสถานนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย quest ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจึงน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เจอลูมีนอีกครั้งในที่นี้ก็ได้นะครับก็ขอให้ได้เจอแฝดของเราอีกคนนึงนะเพราะว่ามันก็เป็น quest ในฟากของ Traveler นะครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะและนี่ก็เป็นเบาะแสหรือ Easter egg ทั้งหมดที่ผมได้พบเจอภายใน trailer ของ patch 3.5 โดยระยะเวลาไม่ถึง 1 นาทีนะครับเพื่อนๆล่ะครับพบเจอเบาะแสอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่าสงสัยอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมได้เนี่ยในคลิปนี้ผมเปิดโอกาสให้ถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะท้ายที่สุดนี้ครับอย่างที่บอกเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เพื่อพูดคุยได้เลยนะครับและก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ